ที่ หก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ กับผม อ่า กับคุณรัชพลเหล่าวานิช และผมในบุญพรวสินครับ
ครับผม
ครับ สวัสดีครับคุณโก้
อ่ะวันนี้ก็วันวิสาขบูชานะครับวันหยุดราชการสำคัญสิ
คุณรู้ไหมมันสำคัญยังไง สำคัญยังไง
เอาว่าไปสิ
อ้าว ก็เป็นวันที่มันมีเหตุการณ์สามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันเดียวกันแต่คนละปี
คือ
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 คือบุคคลสำคัญของ ของโลกนะ สหประชาชาติยกย่องนะ ก็คือพระพุทธเจ้าเจ้า ท่านประสูติตรัสรู้และปรินิพพานเนี่ยในวันเดียวกัน
อืม ครับ
แต่คนละพศนะ แต่หมายถึงว่าในวันเดียวกัน
อืม อืม
ก็เป็นวันบูชา ก็ถือว่าเป็นวันบูชา วันบูชาท่าน
อืม ครับผมอ้าว
ภาษานี่เขาเรียกว่าอันนี้ เขา เขามีคำของเขาเรียกว่า
อันนี้เตรียมทำการบ้านมาใช่ไหมเอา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 
อ่า วิสาขบูรณะมีบูชา หมายถึงการบูชาในวันเพ็ญเดือนวิสาขะ
ครับ อืม
ก็วันนี้ก็ถือว่าเราก็คงจะไปบูชาเหมือนกัน แต่บูชาทางออนไลน์แทนแล้วกัน
ครับ
นะฮะ เพราะเรายัง เรายังต้องติดอยู่บ้านกันเป็นหลักก่อน
อ่ะวันนี้จะมาคุยเรื่องหนึ่งซึ่งผมคิดว่ามาทำความเข้าใจกันนิดหนึ่งนะฮะคือตอนเนี้ยผมมีความคิดแล้วก็ดูประกอบกับข่าวคราวทั้งหลายเนี่ย
ครับ อืม
เราเนี่ยกำลังเข้าสู่ยุคภาวะเงินฝืด
อืม
นะฮะแล้วก็มันกำลังจะฝืดมากขึ้นมากขึ้น แล้วมันจะมากขึ้นถึงขั้นที่มีศัพท์ที่เขาเรียก hyper deflation หรือเปล่าเนี่ย
อ๋อ
ผมเนี่ยสังหรณ์ว่าทั้งโลกเนี่ยอาจจะเป็นนะ
อืม
แล้วก็ถ้าดูดูทิศทางดูตัวเลขทางสถิติไอ้พวกดัชนีชี้วัดทางเศรษฐกิจที่สำคัญสำคัญเนี่ยมันไปโน้มเอียงไปทางนั้น
ครับ
แล้วก็ถ้าโรคภัยไข้เจ็บอีโควิด สิบเก้า เนี่ยมันอยู่กับเราไปอีกพักใหญ่เนี่ยซึ่งถ้าดูแล้วมันก็คงนู่นนะสิ้นปีก็ไม่รู้มันจะมันจะดีขึ้นหรือเปล่า
อ่า
จะเร่งวัคซีนกันอีท่าไหนก็แล้วแต่เนี่ยแต่กว่าจะดีขึ้นก็คงไม่เร็วถึงแม้ว่าจะมีสัญญาณบ่งชี้บางอย่างจากการที่เริ่มคลายล็อกกันในประเทศนั้นประเทศนี้นะฮะ
ครับ อืม
แล้วก็ตัวเลขไอ้ไอ้ไอ้ commodity บางตัวเช่นน้ำมันจะดีดขึ้นมาได้บ้างเนี่ยแต่ผมว่าภาพใหญ่มันก็ยังคงไม่ดีนะฮะ
ครับ อืม
ทีนี้เรามาทำความเข้าใจกับเรื่องของเงินฝืดเนี่ยนะก่อนจะไปตรงนั้นมาดูตัวเลขดัชนีราคาผู้บริโภคที่มีการแถลงเมื่อเดือนเมษาเอ่อสำหรับเดือนเมษาที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะ
ครับ
เมื่อวานทางผู้อำนวยการสำนักนโยบายและยุทธศาสตร์การค้าสนคเนี่ยคุณพิมพ์ชนกวรขอพรเนี่ยแกก็แถลงบอกว่าไอ้ดัชนี ราคาผู้บริโภค ซี พี ไอ เนี่ยซึ่งเป็นตัว Consumer Price Index เนี่ยนะ
ครับ
ซึ่งเป็นตัววัดไอ้ดัชนีเงินเฟ้อเนี่ยนะฮะเดือนเมษาเนี่ยมัน เก้าสิบเก้าจุดเจ็ดห้า ลดลงไป สองจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เทียบกับเอ่อเมษาปีก่อน
อืม
พูดง่ายๆก็คือ ราคาสินค้าเนี่ยมัน ลดลง
ถูกลง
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 สองจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะเทียบกับปีที่แล้ว
ฟังดูอย่างนี้แล้วดูเหมือนดีนะ ใช่ไหม
ก็เหมือนแบบเงินเรามีค่ามากขึ้น
เหมือนดี อ่า ใช่ไหมอ่า
อ่า ก็เอ่อเป็นตัวเลขที่หดตัวแรงที่สุดในรอบ สิบ ปี เก้า เดือนเลยนะก็คือ
อืม
คิดดูเลย สิบ ปีย้อนหลังอะ
อืม
นะฮะ แล้วก็เฉลี่ย สี่ เดือนแรกนี่ลดลง ศูนย์จุดสี่สี่เปอร์เซ็นต์นะเทียบกับช่วงเดียวกันของปี
ครับ
สองห้าหกสอง แล้วก็เชื่อว่าดัชนีในไตรมาสที่สองเนี่ยก็ยังมีแนวโน้มจะติดลบลงประมาณ สองจุดสองแปดเปอร์เซ็นต์
อืม
แล้วก็หวังใจว่าไตรมาสที่สามที่สี่น่าจะดีขึ้นถ้ามีการควบคุมไอ้การระบาดโควิด สิบเก้า ได้เศรษฐกิจเริ่มฟื้นตัวได้จากการกระตุ้นของเอ่อภาครัฐบาลแต่ว่าทั้งปีคาดว่ายังติดลบประมาณ ศูนย์จุดสอง ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ค่ากลางอยู่ที่
อืม
ศูนย์จุดหก ก็คืออาจจะอยู่ราวๆเนี้ย ศูนย์จุดหก อะไรเงี้ยแต่ผมว่ามันอาจจะติดลบมากกว่านั้นนะในในความเห็นส่วนตัว
ครับ อันนี้มันประเมินตอนต้นปี
ครับ
อืม
ทีเนี้ยคำถามก็มีอยู่ว่าเอ๊ะถ้าถ้าลักษณะราคาสินค้าที่มันลดลง แบบนี้เนี่ยมันเกิดสืบเนื่องจากอะไรนะเขาก็บอกว่าหมวดที่มันลดลงมากที่สุดก็คือน้ำมันนั่นแหละนะก็ลงไปตั้ง
อ่า
สามสิบจุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ต่ำสุดในรอบ สิบเอ็ด ปี สอง เดือน แล้วก็ค่ากระแสไฟฟ้าน้ำประปานะแล้วก็ภาครัฐก็มีมาตรการเข้ามาช่วยเหลืออะไรเงี้ยก็ทำให้ไอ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 ้พวกนี้มันลดลง
ครับ
เพราะนั้นไอ้ตะกร้าการคำนวณดัชนีไอ้ ซี พี ไอ เนี่ยมันก็จะมีเนี่ยหมวดการเดินทางน้ำมันน้ำมันขนส่งหมวดสาธารณูปโภค
อืม อืม
เพราะนั้นไอ้หมวดพวกนี้มันลดลงไอ้ตัวดัชนี ซี พี ไอ มันก็ลงไปแต่ในขณะที่ไอ้สินค้าตัวอื่นเนี่ยยังยังไม่ได้ลดลงมากนักนะ
ใกล้เคียงกับของเดิมอยู่
อ่ายังใกล้เคียงของเดิมอยู่นะฮะ
อืม
แต่ทีนี้คำถามมีอยู่ว่าตามหลักเศรษฐศาสตร์ถ้าดัชนี ซี พี ไอ มันติดลบแบบนี้เนี่ยเมื่อไหร่มันจะถึงเข้าสู่ภาวะเงินฝืดอย่าง ถาวร
ครับ
เขาบอกมันต้องสามไตรมาส
นี่คุณ คุณลองอธิบายเรื่องคำว่าเงินเฟ้อเงินเงินเฟ้อหรือเปล่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอธิบายเอาเอาสามไตรมาสนี่ก่อนคือ
อืม
คือถ้าติดต่อเนื่องกันสามไตรมาสนี่
อ่า
ฝืดละฝืดสนิทละอืมทีนี้กลับมาเรียนเศรษฐศาสตร์วันโอวันสักนิดหนึ่ง
อ่า ครับ <chuckles>
นะเงินเฟ้อคืออะไรเงินฝืดคืออะไร
อ่า เอาก่อน
เงินเฟ้อก็พูดง่ายๆราคาสินค้าแพง
อ่าของแพง
นั่นแหละก็คือเฟ้อล่ะ
อืม
โดยค่าเฉลี่ยแล้วประเทศกลางๆอย่างบ้านเราเนี่ยเขาบอกว่าดัชนีเงินเฟ้อที่น่าจะโอเค
อืม
ควรจะอยู่ราวๆสามอัพ
อืม
แต่ถ้าขึ้นไปจนถึงสี่ห้านี่หกนี่ชักไม่ดีแล้ว เพราะว่าแสดงว่ามันเกิด
อืม
bubble แล้วคือราคาสินค้ามันแพงเกินเกินสมควร
อืม อืม
ขนาดเศรษฐกิจแบบบ้านเราเนี่ย จี ดี พี ประมาณเนี้ย สิบห้า สิบหก ล้านล้านเนี่ย เอ่อ เงินเฟ้อราวๆ สามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยโอเค เขาถือว่าเฟ้อแบบอ่อนๆ
อืม ครับ
อันนี้ขนาดเศรษฐกิจ ถ้าอย่างอเมริกามันใหญ่มันก็เฟ้อหนึ่งเฟ้อสองนี่มันก็เยอะแล้ว
อา
นะ บ้านเราเอาประมาณนี้
ครับ
แล้วบ้านเราเนี่ยถ้าสังเกตเนี่ยลักษณะ เอ่อ เงินเฟ้อบ้านเราเนี่ยมันลดต่ำอย่างเงี้ยลงมาประมาณสักเกือบห้าปีอะ
โอ้โฮ
ที่ลักษณะของ inflation ของเราเฉลี่ยอยู่ประมาณสักหนึ่ง
อืม
หนึ่งต้นต้นหนึ่ง เอ่อ กลางๆอยู่แถวๆเนี้ยนะฮะ
อืม
ซึ่งมันก็คือมันยังมีราคาสินค้ามันยังมีการขยับอยู่
อา
นะ แล้วก็ก่อนหน้านี้ราคาน้ำมันมันยังสูง
อา สูงกว่านี้อืม
นะมันก็มันก็เลยทำให้ตัว inflation เราอยู่ประมาณนี้นะ แล้วก็ระดับราคาสินค้าบางรายการมันก็เป็น seasonal ใช่ไหม มันก็คือแล้วแต่ฤดูกาลอ่า
อา มันมีปรับขึ้นปรับลงอา
มันก็อยู่ระหว่างหนึ่ง ซึ่งมันถ้าศัพท์ทางเทคนิค ไอ้ตัวนี้เขาเรียกว่ามัน disinflation
อืม
คือมันเริ่มมีการชะลอตัวลงของภาวะเงินเฟ้อ
อืม อืม
จากที่เราเคยมีภาวะเงินเฟ้อประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ ที่ผมว่า
อา ก็ลงมาเหลือ หนึ่ง
มันก็ค่อยๆเศรษฐกิจมันเริ่มสโลซบอ่ะ
อืม
แล้วเราก็เริ่มเห็นชัดว่ามันก็สโลซบมาเป็นลำดับ เพราะนั้นอัตราเงินเฟ้อเราเริ่มลดลงแต่ยังอยู่ในช่วงบวกไม่ติดลบ
อืม อืม
มันก็เรียกว่า disinflation
อ๋อ
มาระยะหนึ่ง
อ้าว ถ้าผมถามแบบชาวบ้าน ๆ เนี่ย
อืม
เงินเฟ้อนี่ดีใช่ไหม?
ถ้าอ่อนๆดี
อ่าเป็นการ
แต่ถ้าเยอะๆก็ไม่ดีเพราะของแพงระยำเลย
อ่าแสดงว่า อ่า ถ้าเงินเฟ้ออ่อน ๆ อย่างที่คุณว่านี่ มันแสดงว่าเศรษฐกิจเรากำลังเติบโตมันเติบโต
มันเติบโตใช่ใช่
แต่ถ้ามันสูง มัน มันมากเกินไป ก็แสดงว่าของมันแพงเกินไป
คือหลักง่ายๆก็คือเมื่อราคาสินค้ามันสามารถขยับขึ้นไปได้เฉลี่ย สองเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์
อา
มันก็ไปกระตุ้นกำลังใจให้ผู้ประกอบการผู้ประกอบการก็จะลงทุน
อา ให้ผู้ผลิตอา ครับ
ใช่ไหม มันพอลงทุนผลิตสินค้าออกมา
ขายได้
ก็มี ก็ขายได้ พอขายได้ก็เอาไปจ่ายเงินให้ลูกจ้างลูกจ้างก็มีสตุ้งสตางค์
ขายได้ราคาด้วย อา อา เอามาใช้
ก็เอามาหมุนเวียน
อา
เศรษฐกิจมันก็ผลักไปได้เรื่อยๆ
อา อา
คราวนี้บ้านเราที่ผ่านมาเนี่ย เอ่อ มันส่งออกนำ แล้วมาช่วงหลังก็มาเรื่องของท่องเที่ยวใช่ไหม
เรื่องท่องเที่ยว ครับ
มันก็ค่อยๆมาได้เรื่อยๆ ทีนี้พอมันมาโดนแรงกระแทกสัก สองสาม ปีหลังเนี่ย ตั้งแต่เรื่องอ่ะมีปฏิวัติไป
อา
นะฮะ แล้วหลังจากนั้นก็โอเคมาหวังพึ่งเอ่อส่งออกก็เริ่มชะลอเอ่อ
ส่งออกแต่ว่าส่งออกมันชะลอตัวอืม
แล้วก็เจอสงครามการค้าสหรัฐจีน ไอ้ ไอ้ไอ้ท่องเที่ยวเกิดผลกระทบอีก
อา ครับ
มันก็เลยเกิดลักษณะที่เรียกว่า disinflation เนี่ย คือการชะลอตัวของราคาสินค้ามันเริ่มลดลงแล้ว
อืม อา อืม
นะ ก็คือมันไม่ได้เพิ่มขึ้นเยอะแยะมันก็หดตัวหดตัวลงมาเรื่อยๆ
ครับ อืม
แต่มันมาอาการสาหัสก็คือเจอโควิด สิบเก้าเนี่ยติดลบเลยนะก็อย่างที่ว่า
อา ช่วงต้นปีมาอา
สองจุดเก้าเก้า ทีนี้ไอ้ลักษณะของการติดลบความหมายมันคืออะไร ฟังดูอย่างที่คุณว่าตอนแรก เอ้ยก็แสดงว่าเงินเรามีค่ามากขึ้น
อืม ใช่
แต่ อันนั้นในทางทฤษฎีแต่ว่าในทางปฏิบัติ
อ่า
มันเหมือนกับว่า ถ้าสภาพการมันเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆเนี่ยมันไม่กระตุ้น productivity
อ้าว
การผลิตแล้วเพราะว่า มันไม่มีความต้องการสินค้าในตลาด
อืม
ราคาสินค้าทั้งหลายก็จะต้องยอมลดราคาเพื่อให้มีคนซื้อ
ครับ อืม
ซึ่งเราเริ่มเห็นในในบ้านเราเนี่ยเริ่มเห็น
อ่า ตอนนี้ให้อย่างเห็นแล้ว
แล้วก็มันก็จะทำให้ในที่สุด พอยิ่งลดราคาก็ยังไม่มีคนซื้อ
อืม
มันคราวนี้มันก็จะกระตุ้นให้เศรษฐไม่กระตุ้นเศรษฐกิจแล้วเศรษฐกิจมันหงอยแล้ว
มันไม่มันไม่ทำให้เศรษฐกิจมันอ่าไม่เติบโต
เพราะไม่มี ใช่ไหมแล้วก็
ไม่มีคนซื้อ
แล้วก็มีเงินในกระเป๋า คนก็จะไม่อยากไปลงทุน แม้แต่การไปลงทุนในในสินทรัพย์ต่างๆ
อืม
ก็ก็จะเริ่ม มีความรู้สึกว่าเฮ้ยกูถือเงินสดดีกว่า เพราะเงินสดมีค่า
อ่าเพราะตอนนี้มันมีอ่ามันมีกระแสนี้อยู่ใช่ไหมกระแสเรียกว่าโอเคเก็บเงินสดไว้ดีกว่า
อ่านะ อืม
เพราะไม่รู้ว่าไอ้ไอ้โรคร้ายแรงอันนี้เกิดขึ้นเนี่ยมันจะนานเท่าไหร่
อืม
แล้วมันจะจบเมื่อไหร่
อืม
แล้วมันจะรุนแรงขนาดไหนไม่มีใครรู้
ครับ
ใช่ไหมฮะก็เลยขอเก็บเงินสดไว้ก่อน
แล้วสภาพการก็คือหลักเศรษฐศาสตร์เบื้องต้นก็คือทั้งหลายทั้งปวงที่อธิบายเนี่ยมันก็อยู่ที่ demand supply
ครับ
สรุปง่ายๆตอนเนี้ยสภาพการที่เกิดขึ้นบนโลกใบนี้เนี่ย demand มันหดตัวมหาศาล
อืม
จากไอ้พิษภัยของโควิด สิบเก้า เนี่ยแล้วพอพอ demand มันลดลงในขณะที่ supply ยังเท่าเดิม หรือ supply อาจจะลดลงไประยะหนึ่งก็จริง
ครับ อืม
แต่ว่าต่อให้พยายามจะกลับมาฟื้นฟูเศรษฐกิจเนี่ยแต่ผลิตมากขึ้นแต่ไม่มี demand
อ่าไม่มี
พอพอพอไม่มี
คนไม่ไม่ซื้ออ่ะ
demand คนก็เลยบอกว่าเฮ้ยงั้นกูก็ไม่ผลิต
อืม
เพราะนั้นมันก็ไม่กระตุ้นการผลิต
พอกูไม่ผลิตกูก็ไม่ขยายตัวไม่ขยายตัวกูก็ลดคนกูก็ลดคนไป
ใช่ก็ไม่จ้างงานอ่าถูกถูกอ่าเพราะนั้นที่สุดแล้วถ้าอยู่ในสภาพนี้ไปเรื่อยๆ
อืม
ก็ แย่
อ่าก็มีศัพท์คำหนึ่งขึ้นมาเกิดขึ้น
แล้วก็ถ้าย้อนกลับอ่าก็คือคือ deflation ที่ว่าถ้า
อ่า
คำว่า hyper นี่คือมันขึ้นเยอะขึ้นเยอะ
อ่า
แล้วตอนนี้มันก็คือดูเหมือนจะเกิดสภาพการนั้น สภาพการแบบนี้เคยเกิดสมัยไอ้ Great Depression นั่นแหละ ก็คือว่าพอเศรษฐกิจมันหดตัวอย่างรุนแรง
อ่า
มันก็เกิดลักษณะของ deflation ทั้งโลก
ครับ
ไอ้รัฐบาลสหรัฐก็ต้องโอ้โหหามาตรการต่างๆ มาช่วย
หาเงินยัดเข้าไป
ถ้าเราจำง่ายๆเลยก็คือสร้างเขื่อนฮูเวอร์นั่นแหละ
อ่า
นั่นแหละคือมาตรการที่แบบเมกะโปรเจกต์ครั้งยิ่งใหญ่เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจให้มันฟื้นให้ได้ใช่ไหมฮะ
ครับ
แล้วก็มีมาตรการอื่นๆตามมาอีกเยอะแยะมากมายเนี่ย
อืม
ทีนี้ถามว่าที่ผมบอกว่า เอ๊ะทำไมถึงเราถึงมีความรู้สึกว่า หรือผมมีความรู้สึกว่า เอ๊ะ ตอนนี้มันเข้าสู่ไอ้ deflation ก็พอดีเจอบทความชิ้นหนึ่งก็ไม่รู้ใครเขียนเหมือนกันนะแต่ว่าเขาก็เล่าเรื่องนี้ให้ฟังนะฮะ
อืม มันมันก็มีเหตุมีผลน่ะเลยเอามาเล่าสู่กันฟังอืม
อืมอืม ก็โดยสรุปเนี่ยเขาบอกว่าตอนเนี้ยถ้าเราสังเกตให้ดีๆเนี่ยค่าเงินของประเทศต่างๆเนี่ยมันมันลดลงมาเรื่อยๆนะฮะ
ครับ
เอ่อจากปัจจุบันเนี่ยสิ่งที่สะท้อนภาพชัดเจนก็คือว่า เอ่อ เรียกว่าอะไร ราคาน้ำมัน
อืม
เป็นตัวชี้วัดที่เห็นชัดที่สุด
อ่า
แล้วก็สัมผัสได้ง่ายที่สุด
ครับ
demand มันล้นลง เอ้ย demand มัน มันลดลงขณะที่
มันลดลงแต่ supply มันเยอะ
supply มันล้น เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราเห็นคือราคาน้ำมันมันลงพวบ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 มา
ครับ
ปัจจุบันเนี่ยเราเติมน้ำมันเนี่ย อย่างเขายกตัวอย่างเนี่ย สามสิบบาท เติมน้ำมันหนึ่งลิตรใช่ไหม
อ่า
สมัยก่อนเนี่ย
นั่นคือปกติ ปกติอ่า
เอ่อก่อนหน้านี้ผ่านไปแค่ต้นปี
ก่อนอ่าใช่ แต่ตอนนี้ไม่ใช่
ตอนนี้เท่าไหร่
สิบห้าบาท
สิบห้าบาท
อืม
มันหายไปครึ่งอะ
อ่า
ใช่ไหม เพราะนั้นมันเหมือนกับมูลค่าเงินเรา เฮ้ย เงินเรามีค่ามากขึ้น
อ่า
แต่เอาเข้าจริงๆแล้วเนี่ย มันคือลักษณะเงินฝืดมันเริ่มมาเยือนนะฮะ
คือมันกำลังจะบอกเราว่าถึงแม้จะมีราคาสินค้ามันจะลดลงไปยังไง แต่คนไม่ซื้อ ใช่ไหม
ไม่มีดีมานด์
เออ มันไม่ซื้อ พอมันไม่ซื้อขึ้นมามันก็ฝืด
อืม มันไม่ซื้อเพราะอะไร เพราะมันไม่มีความจำเป็นต้องจับจ่ายใช้สอย ไม่ใช้รถอะ ตอนนี้ราคาน้ำมัน
อ่า ใช่ถ้าเป็นเพื่อเรื่องรถเนี่ย
มันก็ มันก็ลดลง supply มันล้นใช่ไหมมันก็เนี่ยต้องไปลอยลำเก็บน้ำมันกันแล้วอ่ะ
อ่า ครับ อ่าเป็นซุปเปอร์แทงอยู่ อ่า
อ่า แล้วก็ต้องมีมาตรการอะไรกันอุตลุดไปหมด อย่างตอนนี้ที่ราคาน้ำมันมันเริ่มโงหัวขึ้นได้บ้างเนี่ย ก็เนื่องจากมันมีข่าวเรื่องว่าจะเริ่มคลายล็อก มันก็เลยมีความทางจิตวิทยามันก็มองว่าเฮ้ยมันคงมีความต้องการมากขึ้นอ่า
อ่า จะมีคนจะใช้รถมากขึ้น อืม
มันก็เลยราคาน้ำมันมันขยับ อย่างล่าสุดก็ขึ้นมา
แล้วมันมีการลดโควต้าด้วยใช่ไหม
ยี่สิบห้าจุดสี่สอง เหรียญต่อบาร์เรลเนี่ยใน
อ่า
เม็กซ์ เนี่ยนะฮะ แล้วก็ไอ้รัสเซียกับซาอุก็พยายามเจรจากันก็ดูดูแนวโน้มไปในทางที่ที่สุดแล้วต้องยอม
อ่า
ที่จะลดกำลังผลิต ส่วนไอ้สหรัฐเองก็ไอ้พวกเอกชนก็เริ่มลดกำลังการผลิตอืม
อ่าผม
เพราะนั้นมันก็แต่ผมว่าราคาเฉลี่ยมันก็จะอยู่แถวๆนี้แหละ ยี่สิบห้าสามสิบแถวเนี้ย
อ่าคงไม่ขยับ ไม่ขยับไปเร็วกว่านี้แล้ว
อืม ทีนี้พอราคาน้ำมันลดลงตัวที่หนึ่ง ถามว่ามันเกิดอะไรตามตามตามมาบ้าง
ครับ
ผลจากไอ้ไอ้ไอ้สิ่งที่เราเห็นก็คือราคาอาหาร
อืม
ก็เริ่มลดลง คือตอนนี้เอาคิดหลักง่ายๆก็คือว่าพอเราเริ่ม reopening
อืม
เริ่มเปิดคลายล็อก สิ่งที่บรรดาร้านรวงต่างๆ ถึงแม้เราจะมองว่าเขามีต้นทุนการการดูแลเรื่องสุขสุขอนามัยเพิ่มขึ้นก็จริงเนี่ย
ครับ
แต่ร้านรวงส่วนใหญ่ที่เปิดเนี่ยก็มีความรู้สึกว่า <tsk> มันไม่ค่อยมีดีมานด์
อืม มันขายในราคาเดิมไม่ได้
เออ เพราะนั้นคุณจะเริ่มเห็นราคาอาหาร
ที่ถูกลง
ถูกลง
อืม แต่ถูกลงแบบนี้มันเป็นแค่ระยะเวลาหนึ่งใช่ไหมที่จะพอจะยั้งธุรกิจของเขาไว้
มันมันเหมือนช่วงโปรโมชั่นเนี่ย
แต่ถ้าเลยจากตรงนั้นมาอ่าแต่ช่วงนั้นถ้าเลยต่อไปแล้วกำลังซื้อไม่กลับมาเขา
เขาก็ต้องยอม เขาก็ต้องยอมขายราคาเดิม
เขา อ่าหรือไม่ก็ต้องเลิกไป
ก็เจ๊งอ่า
เออก็เลิกไปเพราะว่ามันสู้ไม่ไหว
อ่า อืม
ครับ
คือคนไม่มีกำลังซื้อจะทำยังไง
อ่า
ราคา
มันมันเกิดคนไม่มีกำลังซื้อกับคนไม่อยากซื้อด้วยป่ะ
ราคา อย่างก็ไม่สิเราพูดถึงร้านอาหาร
อ่าไม่คนจีนน่ะคนจีนน่ะไม่มีกำลังซื้อเขา
ร้านอาหาร คือคือเรายกตัวอย่างง่ายๆราคาก๋วยเตี๋ยวก่อนหน้าโควิด สิบเก้า เนี่ยนะ
ครับ
คุณอาจจะต้องซื้อสักชามละ สี่สิบถึงห้าสิบ บาท
ครับ
ตอนนี้ไม่ใช่ละ ถูกลง แล้วก็เอาง่ายๆอย่างบรรดาร้านอาหารในในห้างอะไอ้ที่มันเป็นเขาเรียกอะไร
อ่า
ไอ้ไอ้ไอ้ food center
อืม
บรรดาห้างเนี่ย เวลาเขาจะกลับมาเปิดใหม่หรือใน community mall เนี่ย
อืม
เขาต้องการให้คนกลับมา เขาก็ต้องโปรโมชั่นลดราคา
อ่า
เพราะนั้นวิธีการลดราคาของห้างเขาก็ไปลดค่า จี พี ค่าเช่าอะไรของบรรดาผู้ประกอบการร้านค้าในนั้น
พวกร้านค้าพวกนั้นอ่า
เพื่อให้ราคาลดลง อย่างเซ็นทรัลก็แถลง
อืม ครับ
ว่าราคาใน food center จะลดลง
ครับ
ก็คือจะยอมขายในราคาถูก
อืม
เพราะนั้นคุณก็จะเห็นราคาสินค้าลดลง
อืม
แล้วสิ่งอื่นๆที่คุณเริ่มเห็นแล้วก็คือบ้านคอนโด
รถยนต์
รถยนต์ลดอุตลุดไปหมด
ครับ ใช่
ยี่สิบสี่ เดือนอยู่ฟรีก็มีแล้วตอนนี้นะ
อ่า รถยนต์ราคาแบบสะดุ้งสะเทือนไปก็มีแล้ว
เออก็ลดกันอุตลุดไปหมด
อ่า
ราคาสินค้าฟุ่มเฟือยก็ไม่ค่อยมีคนซื้อแล้วตอนนี้เพราะฉะนั้นก็ต้องดัมกันอุตลุด
อืม อืม
เพราะฉะนั้น หรือค่าสาธารณูปโภคก็ตอนนี้ก็รัฐบาลก็ช่วย
อ่า
subsidize ใช่ไหมเพราะแล้วก็ขอความร่วมมือลดราคากันทั้งนั้นอ่ะ
อืม
เพราะนั้น ต้นทุนชีวิตคุณในอนาคตถูกลงนะ
อ่า ฟังดูเหมือนดี
ฟังดูเหมือนดีนะแต่
อ่า
ไม่มีจีอยู่ดี
อ่า
นะหรือยกตัวอย่างเนี่ย สมมุติจะฟื้นท่องเที่ยวเนี่ย ท่องเที่ยวเนี่ยเป็นอะไรที่น่าคิดมากว่าถ้าโรงแรมกลับมาเปิด
อืม
ต้นทุน ของโรงแรมสูงมากขึ้น
ใช่ เพราะไม่ต้องมาใส่เรื่องของความสะอาด
อ่า
เรื่องของสุขอนามัยเข้าไป
ฮะแต่
อ่า
ขึ้นราคาได้ไหม
ราคา อืม
ตอนเนี้ยที่เปิดเปิดกันอยู่เนี่ยเท่าเท่าที่ผมเคยลองเช็คเล่นๆเนี่ย ในกรุงเทพบางที่นะไม่ได้เป็นแบบ อ่าห้าดาวนะสักสามดาวสี่ดาว
อืม
คือละห้าร้อย
อืม
คือเขาแค่เลี้ยงพนักงาน
อืม
แล้วถามว่าถ้าเกิดเขากลับมา reopening ใหม่เนี่ย เขาจะขยับราคาขึ้น
ไปอยู่ราคาเดิมได้ไหม
ยาก
อืม
เพราะนั้นระดับราคาพวกนี้ก็จะลดลงไปเรื่อยๆ
อันนี้ปัญหาก็คือว่าราคาใหม่มันก็จะยืนไม่นาน เพราะยืนตามกำลังที่ตัวเองทำได้
ก็มันก็มีทางเลือกสองทางก็คือว่า คือเขาจำเป็นต้องยันราคานี้ไว้เพราะ
เพื่อดึงคนเข้ามาอ่า
สภาพของดีมานด์มันไม่มี
อ่า
แต่ถ้าเขาลากไม่ไหวเขาก็ล้มคว่ำขมำหงายกันไป
อืม อืม
แล้วไอ้ไอ้ไอ้ระดับราคาสินค้าหลายๆอย่างเนี่ยเอาง่ายๆอีกตัวหนึ่งก็คือผลไม้
อ่า
ปีนี้เป็นปีที่คุณกินผลไม้ถูก
ใช่
เพราะคนไม่มีกำลังซื้อ
อืม
แล้วก็ส่งออกไม่ได้
แล้วส่งออกไม่ได้อ่า
เพราะฉะนั้นก็ราคาผลไม้ลดลงทั้งๆที่เป็นราคา seasonal มากนะแต่
อืม
ปีนี้ลดลง
ครับ
เพราะนั้นโดยภาพรวมแล้วเนี่ยมันบ่งชี้ว่าเฮ้ยมันเข้าสู่ภาวะเงินฝืด
อืม
แล้วมันจะ ฝืดไปขนาดไหนเนี่ย
<laughs>
ไม่มีใครตอบได้นะ
แสดงว่าถ้าเอาศัพท์ง่ายๆสำหรับชาวบ้านคือเฟ้อเนี่ย ถ้าเฟ้ออ่อนๆดีแต่ถ้าฝืดเนี่ยไม่ดี
อืม
เพราะมันเกิดการชะงักงัน
อืม อื อืม
ใช่ไหมฮะชะงักงันก็คือ ถึงราคาจะลงมายังไง แต่มันไม่มีคนซื้อ ไม่มีไม่มี
อืม
demand อย่างที่คุณว่า
อืม
ใช่ไหมซึ่งไม่ดี
คือแล้วมันมันมองไปอย่างที่ว่ามันมองไปแล้วมันมันยากตรงที่ว่าณขณะนี้ขนาดเรามี ห้าพัน เรามีมาตรการต่างๆที่รัฐบาลมาช่วยลดไอ้ค่าใช้จ่าย
ครับ
ให้กับพวกเราเนี่ยนะเพื่อให้โอเคเงินคุณในกระเป๋าคุณน้อยลงแต่ว่าเราก็
เงินจ่ายน้อยลง
อ่าให้คุณจ่ายน้อยลงคุณจะได้เหลือเงินเพื่อจะไปจับจ่ายใช้สอย
อ่า เพื่อดำรงชีวิตอะล่ะอืม
อ่าแต่ทีเนี้ยพอหลังจากนั้นล่ะ
อ่าที่คุณจะพูดย้ำเรื่องนี้บ่อยก็คือ หลังจาก honeymoon period นี้หมดไปเนี่ย
มันจะเรียกฮันนีมูนก็ไม่เชิงอะ
จะเกิดอะไร ฮันนีมูนผมเรียกฮันนี
survival period มันไม่ฮันนีมูนฮันนีมูนมันต้อง
<laughs> แล้วมันจะยังไง
happy นี่มันไม่ได้ happy อะได้ห้าพันไม่ happy อะ
โอ้ยทำไม happy เขาจะไปต่อคิวกันเยอะแยะ
มันมันไม่ happy หรอกมันแค่ประทังไม่ให้อดตาย
<laughs> ให้จมูกมันพ้นน้ำมาหน่อยนึง
เออมันไม่มันไม่ฮันนีมูน
อืม
มันเป็นช่วงที่แบบ ช่วยช่วยฉันหน่อยเถอะเหมือนคุณป้าแกไปไปโวยเมื่อวานกับท่านนายกอ่ะ
เอา มีเก้าอี้มาลองใต้หน้าใต้ขาเราให้ขาเรายืนได้สูงขึ้นอีกหน่อยหนึ่ง
อ่า ให้ให้เขย่งหน่อยเขย่งหน่อย
อ่าแต่ว่าก็ยังต้องเขย่งอยู่
อืม
อ่าแล้วไม่รู้ว่าน้ำเนี่ยมันจะพัดเก้าอี้ตรงนี้ให้หลุดลอยไปเมื่อไหร่
ทีเนี้ยมัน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 เป็นภาพที่มองยากมากว่าเอ๊ะแล้วมันจะไปยังไงต่อไอ้ไอ้ไอ้เมื่อวานเมื่อเช้าที่คุยกับอาจารย์ปิยศักดิ์ถึงเรื่องไอ้ near normal เนี่ยเราก็บอกว่าเออมันมัน near normal จริงแต่ว่ามันไอ้โอกาสจะกลับมา
อืม
normal เนี่ยมันมันอีกไกลนะในระหว่างที่จะประคองจากจากเอ่อ near normal ให้ไปสู่จุด normal เนี่ยมันใช้เวลานานมาก แล้วระหว่างนั้นเนี่ยมันจะล้มหายตายจากกันขนาดไหน
อ่าเพราะว่าปัจจัยที่ควบคุมไม่ได้เนี่ยเรากำหนดเวลาไม่ได้สักอย่าง อย่างเช่นโรคระบาดเนี่ยจะหมดเมื่อไหร่
อืม
ไม่มีใครตอบได้
อืม อืม
สองไอ้ราคาตรงเนี้ยคนที่เป็นผู้ประกอบการเนี่ยจะยืนได้นานแค่ไหน
อืม
ก็ตอบไม่ได้
คือถ้าถ้าเอากันแบบ ผมมานั่งนึกนะวิธีที่เราประเทศชาติเราจะไปรอดเนี่ยแนวคิดท่านนายกเรื่องยี่สิบมหาเศรษฐีเนี่ยนะ เป็นแนวคิดที่ดีนะแต่ตอนนี้ผมเสียดายตรงที่ว่าบรรดาเศรษฐีแต่ละคนแต่ละคนเนี่ยเขาก็ทำในสิ่งที่เขาถนัด
อ่า ก็เป็นอาชีพเขาอะ
มัน มันไม่เอามาทำเป็นยุทธศาสตร์ชาติเป็นแผน
เอาไป อ๋อเอามารวมกันได้
ตอนนี้หวังหวังว่าสิบสองอรหันต์เนี่ยที่เขาเพิ่งตั้งกันไปเนี่ย
อืม
จะเผื่อจะคิดอะไรได้
เอามาถามยังไงให้มันเป็นเป็นรูปร่างเดียวกันอยู่ในรูปร่างเดียวกันอืม
ที่มันจะเป็น เออ เออเพราะตอนนี้มันเหมือนมันเป็นจิ๊กซอว์
ถ้าคุณ
ใช่ไหมเซ็นทรัลก็ทำตรงนี้อ่า
อ่า
ซีพีทำนึงก็กระจักอ่ะกระจิกกระจักอ่ะ
ถ้าคุณประเมินคร่าวๆเนี่ยยี่สิบเศรษฐีนี่เขาครอบครองเศรษฐกิจบ้านเราเยอะขนาดไหน สักกี่เปอร์เซ็นต์
โอ้เยอะนะ
เกิน
ผมว่าถ้าถ้าถ้ารวมๆกันเนี่ยก็หลักแปดสิบ ยี่สิบอ่ะ
อืม
ก็เขาเนี่ยครองประมาณแปดสิบอ่ะ
เหรอโอ้ถ้าอย่างนั้นถ้าเขาเอามารวมกันอย่างที่คุณว่าได้นี่ โอ้โห เห็นภาพชัดเลยนะ
ใช่
ว่ามันมีโอกาสจะเป็น nearly normal ได้
คุณคุณเอาแค่การจ้างงานของของบรรดา corporate ใหญ่ๆบ้านเราเนี่ยนะ สมมตินับรวมปตทปตท
อ่า
ปูนซีเมนต์ไทยเข้าไปด้วยเนี่ยโอ้ยก็มหาศาลนะ
ครับ
หมายถึงว่าเราไม่ได้มองหมายถึงว่าจ้างมนุษย์เงินเดือนอย่างเดียวนะไอ้ supply chain ต่างๆที่ออกไปทำให้เกิดองคาพยพทางเศรษฐกิจเนี่ย
อืม อืม เกิดการหมุนเวียนได้อืม
ก็มหาศาลนะ อันนี้ผมยังยังอยากให้แบบเออบรรดาคนเหล่านี้เข้ามาช่วยคิดแผนช่วยกอบกู้ประเทศกันได้ไหมเป็นอเวนเจอร์
ครับ <laughs> เอาเวนเจอร์เลย
<laughs> นะมาช่วยคิดคือจะให้นักการเมืองคิดนะเลิกฝัน
ครับ
จริงๆนักการเมืองก็กระจองงอแงอยู่กับไอ้เรื่องอำนาจวาสนาอยากเข้ามาบริหารอะไรอย่างเงี้ยนะ
อืม ให้เขาอยู่เฉยๆสักพักก่อน
เอออยู่สักพักเอาเอาบรรดานักธุรกิจเนี่ยมาช่วยกันคิดดีกว่าไหม
อืม อ่าแล้วคุณไม่กลัวข้อครหาเหรอ
ไม่อันนี้คิดเพื่อชาติ
อ่าไม่ต้องไม่
ถ้าชาติอยู่ไม่ได้คุณก็อยู่ไม่ได้
เดี๋ยวคุณไม่มีประเทศให้คอยมาเถียงกันนะโต้เถียงกันมันจะไม่มีนะ
เออ นะ อืม
<laughs> เอา
เดี๋ยวเบรกหน้าจะมาพูดถึงแล้วเราอ่ะเราเราท่านท่านเนี่ยเรา
เรา อ่าปัจเจกละปัจเจกละ
เราพูดไปหลายครั้งแล้วว่าควรจะปรับตัวปรับจิตปรับใจยังไงแต่ว่าล่าสุดนี้ก็มีเนี่ยเขาทำเป็นเออก็เข้าใจทำดีก็ออกมาเป็นลักษณะเหมือนสู้ภัยโควิดอะเนาะ
อืม ครับ อ่า
เออก็เอาเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บเนี่ยมา apply ให้ง่ายๆ
ครับ
ให้เข้าใจง่ายๆเดี๋ยวเรามาเรียนรู้สู้วิกฤตโควิดในเรื่องการเงินกันนะฮะ
ครับผมพักสักครู่ครับ
ร้อยหนึ่งปฏิบัติการพลิกชีวิต Money Makeover.